ความนั่งนอนจากหัวหน้าผู้นำทีมงานพระเอกหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรจ้า
นอนเสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่จะได้ร่วมแรงแข่งขันนอนหนุนตากสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจนในขาพี่ไม่พันพี่รักยาชะงนหนุนตักชายคนจนแต่ก็ทนสู้เพื่อนาง จงฟังบางประสบบางบางมีบ่หูสักสื่อกำมือแน่นแทนเหนียวหักลายก็เรื่องไอ้คันแม่นไทยพันสิหันแน่นแท้ยิ่งบกบงฟังสนองไทยพันอย่าผ่านหาในท่านเรื่องก็ละมาบอกสู่ฟังอ่ะเมื่อครั้งองค์รามเดินตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวขานรักแท้ใครทนทานจนพบพันกันสมใจแต่ก่อนนั้นต้นขามโดยสวยงามมีใบใหญ่พระรามพักรังไทยใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนหนุนตักจนนิ่งเฉยราตรีจนล่วงเลยเห็นฟ้าสางสว่างมารักมากที่จึงลูกผมเห็นนางรมยิงสงสารเห็นว่านอนนานๆจะผูกนางช่างเกรงใจจึงแฝงซ้อนยิงขึ้นฟ้าวนเมฆามีเมฆไหลเป็นฝนลงทันใดตัวผาใบมาข้ามจน จนข้อบุญไปขับสใหญ่เรือใบหน่อยเดี๋ยวนี้ต่อมาเสือบลาไอมานิทานเสือบลาไอมานิทานพระเจ้ากับองค์รามพักสีดาหน่อยลมละจ้อยหนาวมาสุดคงมีแต่ที่ป่าเธอไปนั่งในอุ่นกายนอนนอนนอนละน้องเอ้ยจะได้อาวรอย่าออดอ้อนอย่างอนให้มีปัญหาสู้เถิดน้องพระองค์ท่านสร้างเรามาผู้บุญนำพาชาติหน้าก็ไม่ห่างกัน สวรรค์มันมีในพี่หัวใจให้เจ้าทั้งคู่บุญคำบุญสู้บุญบ่ขาดใจคงได้ความกันเด้ทักเจ้าเดจังได้แพงเจ้าได้นอนสมัยรับตาสาน้อง อย่ามองหัวใจ ทำพี่อาย เอาวันกันต่อกับน้องอายสักราพรครับพี่น้อง เสร็จจากนี้ครับพ่อกันต่ออีสานเราเริ่มนะพี่น้องเด้อ